สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่เข้ามาในเมืองนะคะ จะพาทุกคนมาดูตลาดนัด แต่ว่าแวะมาหาเพื่อนด้วยเอาผักมาให้เพื่อนนะคะสองคน แล้วพอดีเพื่อนเขาจัดนิทรรศการนะคะเกี่ยวกับ ผู้พิการเนาะเพราะว่าเพื่อนของเขามีน้องชายพิการ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันเขามีของขวัญให้ด้วย อุดหนุนเขานะคะ แล้วก็มีน้ำหวานกับเปาล่ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดนัดกัน นี่ Io cinque
Vai.
Tre.
3, poi tu me ne date una alla volta e si controlla. Allora, apri il primo, vieni.
Vai.
Te lo apro io.
Vai tesoro, anch'io mi metto
Aspetta,
Grazie.
5.
Che numero?
facciamole una alla volta, se no.
เหมือนจับฉลากบ้านเราเลย
152.
Ecco.
Lo cerchi te? Vai.
152.
152 e deve essere da queste parti. 165, 58,
Questo lo metto.
55,
Stanno cercando la cassa.
52.
Bellino.
No!
47, 3, 4,
300
Cerchiamolo.
7.
3, 4, 7.
347.
Vai, guarda.
No, perché io prendo solo roba bella.
Guarda.
Grazie.
Vai, vai, vai.
Oh, <laughs> bellina.
Bello, sì, quello lì. Ora
Oh,
È fatto a mano, è questo.
ti devo ridare la tua borsa. Allora, ora tocca.
Queste sono miei.
Questi sono tuoi, con Cook si è fatto, ora tocca a Paola. 3, 1, 9.
เหมือนสอยดาวบ้านเราเลย ผ้าเช็ดปากเป็นเซตเลยอ่ะทุกคน
Guarda. No, bellini, guarda.
Li rispendi?
สวยมากเลยอ่ะ ตา คุณน้ำหวาน
Ma hai già pagato?
Io devo ancora
Sì. Intanto scegli <laughs> una cosa alla volta.
คนละ5 ยูโรนะคะ5 เบอร์ทำบุญนะ ถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะ
Bellino, guarda.
เบอร์แรกหวานได้มาแล้วกรอบรูป
No, guarda che bello.
เฮ้ยหวานได้น่ารักอีกแล้วอะของพวกนี้นะคะที่เอามาจับเบอร์ก็เป็นของที่แบบว่าทุกคนมีเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเอามาบริจาคร่วมกันนะคะ กูเคยบอกครูแล้วครั้งหน้าถ้าทำอะโทรบอกได้เลยนะ เรามีของที่เราไม่ใช้เราเอามาบริจาคนะ สามารถเอามาจับเบอร์ได้เนาะ แล้วก็มาช่วยเขาจัดงานได้ด้วย ครูเขาเกรงใจนะคะ เห็นกูไก่ยุ่งก็เลยไม่ได้บอก วิลลี่เนาะ Si usa domani vai.
Questo è andato.
ก็ปักสวยมากเลยทุกคนให้ปักมือด้วยเนาะละเอียดมากเลยอะนี่ครูก็รู้จักมีร์โคบอกเพิ่มมีร์โค ครูก็รู้จักพี่มิกนะคะ โอ้เราสนิทกันมาหลายปีแล้วเนาะ
3, 8, 4, insomma, quella la palla,
น่ารัก อ่ะ
Insomma, quello.
non è che siano,
È molto adatto a lei, proprio lei si mette sopra scrivania, sì.
Sì.
Bene, bene allora.
คราวนี้เราก็ไปเดินตลาดนัดกันนะคะ ให้ใคร
Per la Lavinia.
อ๋อ จะซื้อให้ลาวีเนี่ย อ่ะ โอเค
Però quando ti spiego sembra che le sto a raccontare. Perché no, ti spiego. Perché no, no, no,
หวานบอกคนขายเขาดิ
modello quest'anno
ผ้ามัน ไอ้นี่
hanno fatto in pratica
ห้องผิวๆอ่ะ
อืม ใช่ใช่
il modello in
ไม่ได้ดอกตรงนี้
avorio e nero, vede tutte le fantasie, ok. E quelli lì erano i modelli dell'anno scorso, perché tieni conto, questo modello qua è un 100% seta. Io l'anno scorso questo qua lo vendevo
มันมีแบบอยู่
10, 100% non lo senti dal profumo. Quello lì ora lo liquido a 20, e questi qua che sono dell'anno scorso.
Scusi? Buongiorno. Buongiorno, vorrei questo modello qui.
Ciao. Quello lì viene 20, non è nel 10.
Sì,
Poi se vuoi te lo prendo.
sì, va bene. Va bene, grazie.
เวนี้ไม่ต้องไปคุยเลยอะ
Quale? Quello celeste ce l'ho io da una parte, da 35 lo liquido a 17. Ora te lo tiro giù.
Sì, grazie mille, grazie.
Poi se non lo volete me lo date me.
Grazie.
Sì. Sì,
10 ยูโรเองเหรอ
ฮะ
10 ยูโร
20
20
เอาไว้ให้เป็นแบบตอน
เจอกัน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อืม
ให้เป็นของขวัญ
โอเค
Guarda, ti posso dire la mia. Guarda, ora vediamo se ce l'ho.
5 ยูโรเองอ่ะ หึ ชุดนอนคุณยายทั้งนั้นเลย ตัวนี้น่ารักอะหวาน10 ยูโรเองอ่ะ
แม่เป็นอย่าง
ฮะ เท่าที่จะได้เลย เพราะแม่เอาเอ ถุงที่ลูกต้องฝากธนาคารมาด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเติมให้ทีหลังอะ
เออเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่30
ได้เลย
แต่อันนี้คือหนูเห็นแล้วรู้สึกว่าวีนี้จริงๆคือแบบ
ชอบมันสวยนะ
มา
สาวๆ ตัวเล็ก
No.
อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ยแม่ชอบผ้าแบบนี้มากเลยว่ะ อยากได้อ่ะ เนี่ยทำไมวะเห็นแล้วอยากได้อ่ะ เนี่ย สีโคตรชอบเลยอ่ะ แม่ใส่ได้ไหม เห็นแขนล่ำไปไหม
ได้เพราะว่า มันเปิดหมดไง มัน balance มันจะเปิดตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแบบปิดแค่ตรงนั้นแล้วเปิดแค่ตรงเนี้ยแย่
ชุดเท่าไหร่10 ยูโร อุ้ย10 ยูโร นี่แม่ชอบตัวนี้ว่ะ
ใส่ได้ เอาถือกล้องให้ลอง ถือกล้องให้ลอง ต้องไอ้นี่ปะเนี่ย
ยาวอ่ะ
อ๋อ
แก่ไหม
พอได้ พอได้แต่ไม่แนะนำ
อ๋อไม่แนะนำอีก
Lunedì proverò signora.
ใช่ของแท้หรอ
Questa grigia.
มันไม่ใช่หรอกนู่นฝั่งนู้นเอง
มันกระเป๋าสตางค์อะแบบว่าใส่เหรียญอะ ใช่ปะ
อืมอืม มาเดี๋ยวแม่ช่วยเลือก ดูหมดยังแถวเนี้ย No.
อันนี้พี่หมวยน่าจะชอบ
Ce l'apro io. Ah, vedi, questa come
Ah, quella che come hai preso te?
quella che ho preso io, sì.
Sarà uguale. หวาน อันนี้ดูยัง
รู้แล้วไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม
อ๋อที่พี่หมวยให้ดูแม่ดูเมื่อกี้ไงคล้ายๆกัน
อ๋อ อันนี้คือแบบมันกระเป๋าตังค์ผู้ชายนี่หวะ
เนี่ย
หวานดูนี้ แกะได้แกะได้เนี่ยแกะจากแล้วก็แปะให้เขาเหมือนเดิม
เหมือนที่เราแกะดูเมื่อกี้แต่เป็นอีกอันนึง
เหรอ
เออ ลองแกะดู
เห็นแบบมันแล้วใช่ไหมมันมีอยู่แถวนี้ นี่ไง อันเดียวกันปะ
คนละอันอันนี้หนากว่า
คนละอันกันใช่ไหม
È colorato.
อืม กล่องอยู่นี่ อุ้ยกระเป๋าตังค์ ไอ้พับเยอะเวอร์
ไม่สะดวก
หวานหวานเห็นอันนี้ยัง เฮ้ยอันนั้นน่ารักมากเลย เออ più bellina quella อืม นี่เดี๋ยวดูที่เขียนตรงไหนอะตัวดูตัวเขียนนี่มีหนังหรือเปล่า สีดำมันนั้นอะเหมือนกันปะนู่นนู่นนู่นข้างนู้นอะ อันเดียวกันปะ
เอออันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ปะกับอันนั้นเหมือนกันเลย ไม่ชอบเนี่ยแม่ใส่แบบนี้แม่สวยอยู่นะเนี่ย เฮ้ยน่ารักว่ะ
เออคล้ายๆอันนี้เลย เอาดูแม่ดูนะ
เออเฮ้ยน่ารักว่ะ แต่ผ้ามันไม่นุ่มมาหวานแม่ไม่ชอบเนื้อผ้าเออลองจับดูดิ
เออรู้
เนี่ย
เห็นอยู่เออ
แม่อยากได้ผ้าลื่นๆนะ
ถ้าแม่เหงื่อไหลนะเห็นชัดมากเลย
ใช่เครื่องครัวเราก็มีเยอะแล้ว เสื้อคุย เอาไหมดูไหม
อยากได้ชุดนั้นแล้วพอแล้วอ่ะต้องเสียตังค์เยอะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยว แต่อาจจะเป็นโทนหน้าหนาวมากกว่าแต่ว่าถ้าเราใส่หน้าร้อนเนี่ยห้องเราก็จะดูเย็นขึ้นเพราะมันดูสดใสเห็นไหมมันมีฟ้าสลับขาวกับครีม
หวานชอบเหรอ
แต่ว่าโอเคนะ
เหรอ
คือถ้าเป็นห้องหนูก็ใส่
เออ แต่ไซส์มันใหญ่สำหรับห้องลูกนะอันนี้ใช่
ก็ให้แม่ไง
ไม่เอาอ่ะอันนี้ลูกเป็นคนเลือกอันแรกอันนี้แม่ชอบอันนี้มาก อันนี้น้ำหวานเลือกให้อันนี้แม่เลือกเอง เป็นผ้าคลุมเตียงนะคะอันนี้บ้านเราต้องใช้ผ้าคลุมเตียงนะบ้านเรามีแมวผืนละ10 ยูโรเองนะคะ สวยมาก ตกลงเอาสองผืนนี้เนาะ รองเท้า รองเท้าตลาดนัดแม่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ความจริงสวยๆมันมีเยอะเลยนะ ลูกอยากได้ของเล่นอะไรไหม
อยาก
อยากได้อะไรคะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ได้จังเลยค่ะ
โอ้ย
อยากได้บาร์บี้จังเลยค่ะ
ไปแกะห่อข้างบนห้องใต้หลังคาดีไหม เอาออกมาเล่นใหม่ หวานเอาขนมนี้ไหม อยากคุยเปล่า สู้เขาอะ
Perché vado là?
หวานช่วยคุยละกลางให้แม่ดูหน่อยมันคืออะไรอะแม่อุ้ยถุงครูดเลย
ร้อน
อะไรอะ
คือ
เฮ้ยน่ารักนะ แต่มันใหญ่ชุดคนคุมท้องเหรอ น่าคุยทั้งนั้นเลยอะ ทุกคนเพียบเลยร้านนี้ดูดิ คนเยอะมาก เดี๋ยวให้แม่ดูหน่อยเดี๋ยวให้แม่ดูหน่อย
ถ้าลื่นนะ
ลื่นใช่ไหม
ใส่เป็นเสื้อคลุมได้นะหนูว่า
น่ารักอยู่ เฮ้ยเอาสีแดงสีแดงนี่สีแดง
ทำไมตัวเองไม่มาคุยเองเนี่ยฮะจะมาคุยเองไหม
ถือโทรศัพท์อยู่
ไม่ก็หนูถือให้ไงแม่จะดูอะไรก็ดู
อ่ะได้มา มันคืออะไรอ่ะ แม่ไม่เข้าใจกระโปรง เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อท็อปแบบนี้น่ารักเนาะ
อยากได้เสื้อกล้ามเหมือนกันนะแบบใส่อยู่บ้านอ่ะ
ไหนดูดิให้แม่ช่วย
เนี่ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เล็กไปป่ะมันก็เล็ก
ไม่เล็กหรอก
โหเล็กเออให้เด็กใส่
หวานใส่ได้เนี่ย แล้วแต่เฮ้ยสวยทั้งสองอันเลยนะ กลับมาจากตลาดนัดแล้วนะคะอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าร้อนมากใช่ไหมลูก
อืม
เหงื่อเต็มเลยใช่ไหม
อืม
<laughs> เป็นไรมากปะลูกมาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง นี่อันนี้คือของน้ำหวานนะคะ อวดหน่อยอวดหน่อยลูกมันคืออะไรอวดหน่อย
มันคือชุด
มันคือชุด
เดรส
นี่ น่ารักมากเลย แหมแม่อยากย้อนวัยเลยอะ
ก็ใส่
<laughs> ขาดจะบอกให้
เออมันยืดได้
น่ารักเนาะ
ใช่
อ่ะ ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วอันนี้ก็ ถือไปฝั่งนี้ อันนี้ก็ของน้ำหวานนะคะนี่ แบบเมื่อกี้เลยแต่คนละสีน่ารักมากเลยเนาะดูนี่
ใช่ เหมาะกับหน้าร้อนมากเลย
ใช่ใช่ น่ารักมากเลย อันนี้ตัวละ10 ยูโรใช่ไหมลูก10 ยูโร
ใช่
ของน้ำหวานมีเท่านี้นะ2ตัว แล้วก็ซื้อมาให้เพื่อนเขาก็อันนั้นต่างหากนะคะไปเก็บแล้วอันนี้ของแม่อ่ะช่วยแม่จับหน่อย ฝั่งนี้ นี่ อันนี้ของอีแม่ อันนี้คือ ชุดนอนนะคะเอามาใส่นอนนะ แต่ก็เห็นคนแก่ๆเขาใส่ออกนอกบ้านกันเนาะ
อืม
เนี่ยชุดคุณป้านะเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันแบบลื่นมากนิ่มมากนะคะเอามาใส่นอนถามว่า ใช่อย่างที่อยากได้ไหมไม่นะคะไม่อยากได้เลยแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังพอถูถ่ายไปได้นะชุดนอนโปรดของแม่มันจะนิ่มแล้วก็ลื่นมากเนาะแล้วมันยืดได้อันนี้มันแบบว่ามันยืดไม่ได้มันเป็นคอตตอนอะ
อืม
ต่อมาก็ชุดนี้ของอีแม่นะคะน่ารักมากเลย ดูเหมือนตัวใหญ่ๆแต่ว่าแบบนี่ พอดีเลยนะ ใส่สบายอะ <laughs> สำหรับคนที่แบบหุ่นแบบเริ่ม อวบระยะสุดท้ายอะไรเงี้ยเนาะใส่แบบนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยต้องทำหน้างั้นนะ
ก็ยังไม่ระยะสุดท้ายไหมล่ะ
ระยะสุดท้ายปะ
ยังลดได้อยู่
โอ้
ขยันก็สิ
ขยันกินใช่ปะได้
อืม
ของสนัด ส่วนอันนี้นะคะเป็นผ้าคลุมเตียงลายนี้น้ำหวานเลือกให้นะ ผืนนี้น่ารักมากทุกคนผืนนี้อีแม่เลือกเองเป็นกระบองเพชรเนาะพืชอวบน้ำอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย
อืม
อยากซื้อให้ลูกด้วยลูกก็อยากได้นะมีสีที่ถูกใจแต่ไม่มีไซส์เนาะ ไซส์เตียง5ฟุตอะก็ไม่ใช่เตียง5ฟุตอะเขาเรียกเตียงมันไม่ใช่เตียงเดี่ยวแล้วเป็นเตียงไซส์ queen บ้านเราจะเรียกไซส์ queen นะคะซึ่งไม่มีนะสินค้าเขาหมดนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อให้ลูกหมดแล้วนะคะไปตลาดนัดวันนี้ก็ช้อปปิ้งมาเท่านี้เองเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ